การตรวจหา Anti-nuclear antibody และ Anti-double strand ดี เอ็น เอ อาศัยหลักการ Indirect Immunofluorescence Assay หรือ ไอ เอฟ เอ ถ้าเซรั่มของผู้ป่วยมี Anti-nuclear antibody หรือ Anti-double strand ดี เอ็น เอ antibody จะทำปฏิกิริยากับ antigen substrate และเมื่อย้อมด้วย Anti-human globulin conjugated F I S C จะทำให้ตำแหน่งที่เกิดปฏิกิริยามีการเรืองแสงขึ้นเมื่อดูภายใต้กล้องฟลูออเรสเซนต์ Antigen Substrate Antigen Substrate ที่นิยมใช้ในการตรวจหา Anti-nuclear antibody ได้แก่ Primate Liver Section และ เฮป ทู Cell ซึ่ง Antigen Substrate ทั้งสองชนิดนี้จะมีคุณสมบัติที่ต่างกันดังนี้ Primate Liver Section ประกอบด้วยแอนติเจนหลากหลายชนิด จึงสามารถตรวจ Autoantibody ได้ครอบคลุม เช่น แอนติบอดีต่อ Ribosomal P protein Anti-liver cell membrane Perinuclear หรือ Cytoplasmic Anti-neutrophil Cytoplasmic Antibody หรือ P-ANCA หรือ C-ANCA เฮป ทู Cell เป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียสขนาดใหญ่ และเป็นเซลล์ที่ยังสามารถแบ่งตัวได้ จึงทำให้สามารถตรวจหาลักษณะการติดสี หากมีแอนติบอดีต่อแอนติเจนที่พบได้ในระยะที่เซลล์แบ่งตัว เช่น เซนโตเมียร์ หรือ mitotic figure ต่างๆ การตรวจหา Anti-double strand ดี เอ็น เอ หรือ เอ ดี เอ็น เอ ใช้ Antigen Substrate เป็นเชื้อโปรโตซัว Crithidia luciliae เนื่องจากในไคเนโตพลาสต์ของเชื้อจะมี Double Strand ดี เอ็น เอ อยู่หนาแน่น ดังแสดงในภาพ วัสดุอุปกรณ์และน้ำยาที่ใช้สำหรับการทดสอบ ในวิดีโอสาธิตนี้จะใช้ชุดทดสอบของบริษัทยูโรอิมมูน โดยในชุดทดสอบประกอบด้วยอุปกรณ์และน้ำยาดังต่อไปนี้ Biochip ซึ่งเป็นสไลด์ที่เคลือบด้วยแอนติเจน substrate สำหรับการทดสอบ เอ เอ็น เอ จะใช้สไลด์ที่ตรึงด้วย เฮป ทู Cell และ Primate Liver Section สำหรับการทดสอบ เอ ดี เอ็น เอ จะใช้สไลด์ที่ตรึงด้วย Crithidia luciliae Fluorescein Label Anti-Human ไอ จี จี Positive Control Serum Negative Control Serum Phosphate Buffer Saline ที่ พี เอช เจ็ดจุดสอง Tween ยี่สิบ Mounting Medium Evan Blue Dye Cover Glass Instruction Booklet นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์และน้ำยาอื่น ๆ ที่ใช้สำหรับการทดสอบ Reagent Tray Cupping Jar Automatic Pipette Pasteur Pipette หรือ Dropper Tip Test Tube สำหรับเจือจางเซรั่ม Moist Chamber Paper Towel ถังสำหรับใส่ waste ที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ ปากกา label Timer Rotator Fluorescent Microscope ตัวอย่างเซรั่ม unknown วิธีการย้อม Anti-Nuclear Antibody หรือ Anti-Double Strand ดี เอ็น เอ Antibody โดยเทคนิค Titer Plate ของบริษัท Euroimmun นำสไลด์ที่เคลือบ Antigen Substrate หรือเรียกว่า Biochip Slide สำหรับการทดสอบ เอ เอ็น เอ หรือ เอ ดี เอ็น เอ ออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนการใช้ เตรียม พี บี เอส Tween สำหรับใช้ในการทดสอบ โดยผสม Tween ยี่สิบ ปริมาตร สอง มิลลิลิตร ลงใน พี บี เอส หนึ่ง ลิตร และผสมให้เข้ากัน เขียน label หลอดทดลองสำหรับเจือจาง unknown serum โดยการทดสอบ เอ เอ็น เอ จะใช้ตัวอย่างเซรั่มที่ dilution หนึ่งต่อแปดสิบ และการทดสอบ เอ ดี เอ็น เอ จะใช้ตัวอย่างเซรั่มที่ dilution หนึ่งต่อสิบ ในวิดีโอสาธิตนี้จะยกตัวอย่างการเจือจาง unknown serum ดังนี้ สำหรับการทดสอบ เอ เอ็น เอ เติม พี บี เอส Tween ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไมโครลิตร และ unknown serum ปริมาตร สอง ไมโครลิตร เพื่อให้ได้ dilution เป็น หนึ่งต่อแปดสิบ สำหรับการทดสอบ เอ ดี เอ็น เอ เติม พี บี เอส Tween ปริมาตร เก้าสิบ ไมโครลิตร และ unknown serum ปริมาตร สิบ ไมโครลิตร เพื่อให้ได้ dilution เป็น หนึ่งต่อสิบ ส่วน Positive Control และ Negative Control Serum ที่อยู่ในชุดทดสอบ สามารถใช้ทำการทดสอบได้โดยไม่ต้องทำการเจือจางเพิ่มเติม นำ Biochip ออกมาจากซอง สำหรับการทดสอบ เอ เอ็น เอ จะใช้ Antigen Substrate ที่ตรึงด้วย เฮป ทู Cell ไว้ครึ่งหนึ่งของหลุม และอีกครึ่งหนึ่งของหลุมจะตรึงด้วย Primate Liver Section โดยในหนึ่งสไลด์สามารถทำการทดสอบได้ทั้งหมด ห้า ตัวอย่าง สำหรับการทดสอบ เอ ดี เอ็น เอ จะใช้ Antigen Substrate ที่ตรึงด้วย Crithidia luciliae และในหนึ่งสไลด์สามารถทำการทดสอบได้ทั้งหมด สาม ตัวอย่าง จากนั้นเขียน label กำกับสำหรับ Positive Control Negative Control และ Unknown Serum สำหรับแต่ละการทดสอบ ใช้ Automatic Pipette ดูด Positive Control Serum Negative Control Serum และ unknown serum ที่เจือจางไว้ปริมาตร ยี่สิบห้า ไมโครลิตร หยดลงบน Reagent Tray ในแต่ละหลุมให้ตรงตามตำแหน่งที่ label กำกับไว้ โดยหลีกเลี่ยงการเกิดฟองอากาศขณะหยดลงบน Reagent Tray นำ Biochip Slide มาประกบกับ Reagent Tray ให้ตรงตามตำแหน่งที่ label กำกับไว้ และให้ร่องที่มุมด้านล่างของสไลด์ประกบกับสลักบน tray ให้พอดี เพื่อล็อกไม่ให้สไลด์เลื่อนระหว่างการ incubate นอกจากนี้ต้องสังเกตว่า Biochip Slide ที่ประกบสัมผัสกับเซรั่มในแต่ละหลุม โดยไม่มีช่องว่างระหว่างตัวอย่างกับสไลด์ นำ Biochip Slide ใส่ในกล่อง Moist Chamber และ Incubate ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อครบเวลานำ Biochip Slide ออกจาก Reagent Tray เอียงสไลด์ไปด้านใดด้านหนึ่งเพื่อป้องกันการเกิด Contaminate ระหว่างหลุม แล้วล้าง Biochip Slide โดยใช้ Plunger Pipette ดูด พี บี เอส Tween แล้วปล่อยผ่านบน Biochip Slide เพื่อล้างเซรั่มส่วนเกินออก จุ่ม Biochip Slide ลงใน Cupping Jar ที่มี พี บี เอส Tween ที่สะอาด แล้วนำไปเขย่าเบาๆบน rotator เพื่อล้างเป็นเวลา ห้า นาที ใช้ Automatic Pipette ผสม Anti-Human Globulin Conjugated F I S C ให้เข้ากันก่อนดูดขึ้นมา ปริมาตร ยี่สิบห้า ไมโครลิตร หยดลงบน Reagent Tray ในหลุมใหม่ที่สะอาด ตามจำนวนการทดสอบ นำ Biochip Slide ที่ล้างแล้วออกมาจาก Cupping Jar และซับ buffer ส่วนเกินด้วย Paper Towel จากนั้นนำ Biochip Slide มาประกบกับ Reagent Tray ให้ตรงตามตำแหน่งที่ label กำกับไว้ และให้ทำการสังเกต Biochip Slide ที่ประกบลงไป ได้สัมผัสกับน้ำยาในแต่ละหลุมเป็นที่เรียบร้อย นำ Biochip Slide ใส่ในกล่อง Moist Chamber และ Incubate ในที่มืด อุณหภูมิห้องเป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อใกล้ครบเวลาเท พี บี เอส Tween ที่สะอาดลงใน Cupping Jar และเติมสี Evans Blue ปริมาตร ห้าสิบ ไมโครลิตร ผสม buffer กับสีจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำไปใช้สำหรับ Counter Stain ในขั้นตอนถัดไป เมื่อครบเวลานำ Biochip Slide ออกจาก Reagent Tray และล้าง Biochip Slide โดยใช้ Pasteur Pipette ดูด พี บี เอส Tween และปล่อยผ่านบน Biochip Slide เพื่อล้าง Conjugated Anti-Human Globulin ส่วนเกินออก จุ่ม Biochip Slide ลงใน Cupping Jar ที่มี พี บี เอส Tween ผสมกับสี Evan Blue แล้วนำไปเขย่าบน rotator เป็นเวลา ห้า นาที วาง Cover Glass บน Reagent Tray และหยด Mounting Medium ลงไปใน Cover Glass หนึ่ง หยด ตามจำนวนการทดสอบ เมื่อครบเวลานำ Biochip Slide ที่ล้างแล้วออกมาจาก Cupping Jar และซับ buffer ส่วนเกินด้วย Paper Towel จากนั้นนำ Biochip Slide มาประกบกับ Reagent Tray ที่มี Mounting Medium อยู่บน Cover Glass เก็บสไลด์ไว้ในที่มืด และนำไปอ่านผลด้วยกล้องฟลูออเรสเซนต์